ตีตาตีทำไมเธอมาช้าจังวันนี้ อดเลยนะคะแม่สิ อ่ะคุณแม่สิคุณแม่อลิสาโน้ลูกสาว ลูกสาวไม่เอาอะไรเรากินผลไม้พอ เป็นไรปู่ อ๋อปู่กลัวลูกสาวเหรอ ตายแล้ว ปู่กลัวป๋องแปงเหรอเนี่ย ปู่หันหน้าหันหลัง <laughs> ก็ได้ทิป
ถอยไปพูดถอย
คนละเจ็ดร้อยแล้วแป๊บเดียว
ถอย ถอยได้ว่าครับ
เธอมาช้าไปปู่กลัวลูกสาวเหรอ
มันมีคำว่าสายเกินไป
ไม่มีคำว่าสายเกินไปมาช้าดีกว่าไม่มานะ
เอา
ปอปอไม่เอาหรอปอกินผลไม้พอนะคะ
อ่า
มาถึงก็มาจกเขาเลยเนาะไม่มีการกลัวใครทั้งนั้นนะป๋องแปงอะ
ช้างมันเดินไว
ป๋องแปงไม่เคยกลัวใคร <laughs> มาถึงมาจกอาปู่เลยดูว่าลูกสาวตัวเท่าปู่แล้วใช่นะคะ
เดินไวธรรมชาติ
เรามารอลุ้นกันค่ะแม่สิ
ไปสวนสัตว์ผมมาได้ครึ่งทางผมไปกลับมา
คนนี้ก็มาตัว
ปู่กลัว <laughs>
ไม่น่าเชื่อว่าช้างเดินไว
กลายเป็นปู่กลัวป๋องแปงนะคะป๋องแปงไม่กลัวใคร ตอนนั้นพาไปหาผู้นะ อ่า บอกบอกผู้อย่าทำอะไรเนี่ย เขาไม่ยอมเขาฟาดอะไรอะป๋องแปง ป๋องแปงผู้ไม่กลัวใครทั้งนั้น สมเป็นกโหนกขี้วิน สวัสดีค่ะสวยลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยสวย สวัสดีค่ะ แสดงว่าหายตกมันแล้วปวดการเดิมกลับมา เมตตาป้อนลูกสาวได้นะลูกสาวอยากกินอะไรลูกอยากกินแตงโมหวานๆ เดี๋ยวรอคุณแม่เปย์กันเดี๋ยวแม่แม่เปย์แม่จะเปย์เอง <laughs> แม่เปย์ลูกสาวหน่อยแม่
อันนี้ให้สักหวีก่อนได้ไหมนี่ ไม่ดี
แล้วจ้า
โยนไปทางนู้นพี่ พี่บินเอาไปให้ทางนู้นก็ได้ใส่กระมังให้เขานะกระมังเขียวนั่นแหละ
นี่เนาะ
เออเอาใส่กระมังเขียว เอาหน้าจอดับ หน้าจอดับแบบนึง แต่เดิมปลูกรัวช้างตัวใหญ่
นี่แหละเดี๋ยว เอา
มาค่ะคุณแม่
เอาเยอะ
มาเป็นลูกสาวได้นะ
มีตาเพิ่มเติมได้นะครับ
แม่คุณมิวเป็นไงบ้างเห็นว่าก็แม่ก็โอเคแล้วไม่เป็นอะไร
เติมได้
แม่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากค่ะคุณแม่ โอ้ตอนนั้นตกใจมากเลย ทักไปหาคนนั้นคนนี้มั่วไปหมดเลย ทักไปหาเพื่อนเขา แม่เป็นลูกสาวหน่อย <laughs>
ได้ ได้
แม่ก็ไม่เป็นอะไรค่ะแม่ อืม
ครับ
พี่เอากล้วยไปเท เอากล้วยสุกไปเทให้หน่อย
อ่า อ่า
เทให้กินอีก
ยี่ อ่ะทำไมเฮ้ยเฮ้ย ยัดก็ยานอนอะไรเอ้า
เทใส่กระมัง
แบ่งกันด้วยเด้อ คนละสองวีสองวีสามวี
เอากินรอแม่แม่มาเปย์หน่อย
อ้าว
<laughs> แม่อยากมาเป็นลูกสาวเนี่ย
อ่าขอบพระคุณมากครับ ได้ครับ
เพิ่มเติมได้นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะคะ ปกติตาเรียกวัวก็จะมาก่อนเพื่อน วันนี้แกมาช้า
มาหลังก็มาหลัง
มาหลังมาหลัง <laughs>
ครับ อ่ะไปแย่งเขาทำไมอ่ะฮู้มาสิป่ะไอ้หิวเราเรื่องเขาอะไรนี่ เอ๊ะ ยัดเลย
สองถุงคนสวยขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบพระคุณคุณแม่สินะคะ
ครับ
เอาพี่เอาไปเทให้ลูกสาวเลยสองถุง เอาแบ่งกับปูก็ได้เดี๋ยวปูเห็นไหมเมื่อกี้ปูจะแย่ง ไม่เอาตัวสุกก่อนอันนั้นมันเขียวอยู่ ขอบพระคุณนะคะแม่สิจ๋าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ครับ ครับ
รวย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 นะคะคุณแม่หายไวๆนะคะแม่
ครับ ได้
ให้คุณประกรรมคุ้มครองนะคะแม่สิจ๋า
ไปเออยาวมา
ลูกสาวพ่อพ่อเองแม่ <laughs>
ดีเลย
ขอบพระคุณค่ะแม่จ๋าขอบคุณค่ะแม่มาพอลงคลิป
อยู่เรา
เดี๋ยวนี้เราจะได้เกิดการมองเห็นอ๋อ
ไปการครับ
จ้าแม่พอดีปอให้เด็กๆลงข้างหลังไม่ได้ลงเองมันเยอะ <laughs> พอง่วงนอน
หน้า
พอให้เด็กๆเขาลงให้ เมื่อก่อนก็ติดอยู่นะติดเทรนอะไรวันนี้นี่แหละ
มอไซค์หน้า
อะไรเรา